สมาร์ทโฟน ห้าจี Motorola Edge ยี่สิบ Pro และ Motorola Edge ยี่สิบ Fusion สองรุ่นนี้กล้องชัดมาก ฟีเจอร์ก็ล้ำแบบตอบโจทย์แบบสุดๆ แต่รุ่นไหนจะน่าใช้แล้วเราเหมาะกับรุ่นไหน ไปดูรีวิวกันค่ะ ก็ว่าหลายๆคนเนี่ยคงจะรู้จัก Motorola กันอยู่แล้ว เพราะ Motorola เนี่ยเขาเป็นแบรนด์โทรศัพท์ที่แบบว่าคนใช้คนรู้จักแล้วก็ใช้กันแบบว่าฮิตๆตั้งนานมาแล้ว แต่ว่าล่าสุดค่ะ Motorola เขาได้ออกสมาร์ทโฟนมา สอง รุ่นค่ะ ในรุ่นของ Edge Series ค่ะ อย่างรุ่นนี้รุ่นท็อปเลย Motorola Edge ยี่สิบ Pro รุ่นนี้เนี่ยก็จะเหมาะกับพวกสายถ่ายรูปเล่นเกม หรือว่าแบตอึดใช้ทำงานก็ได้เพราะว่าสเปคดีมากๆ แล้วส่วนรุ่นน้องของเขาค่ะ Motorola Edge ยี่สิบ Fusion อันนี้ก็ไม่ยอมแพ้เหมือนกัน แต่ส่วนจะมีอะไรบ้างนั้นไม่รอช้าไปดูกันเลย เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่า สอง รุ่นนี้เขามีอะไรที่แตกต่างกันบ้าง งั้นก็ขอเริ่มที่เรื่องดีไซน์ของเจ้ารุ่นน้องก่อนเลยกับ Motorola Edge ยี่สิบ Fusion หน้าจอ หกจุดเจ็ด นิ้วเป็น Max Vision แบบ Full เอช ดี รองรับ เอช ดี อาร์ เท็น Plus เอาไปดูหนังดูซีรีส์ดู Netflix เนี่ยให้ภาพที่สวยสีสันสดใสเยี่ยมไปเลย แถม refresh rate ของเขาเนี่ยให้มาที่ เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ ลื่นๆค่ะ เครื่องนี้น้ำหนักตัวเครื่องอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบห้า กรัมเบาสบายๆค่ะ แถมรุ่นนี้ยังกันน้ำเป็น ไอ พี ห้าสิบสอง อีกด้วย ถ้าพลิกมาด้านหลังแบบนี้ค่ะ สัมผัสไปเลย ฝาหลังเขาเป็นแบบผิวด้าน ก็หมดห่วงเรื่องรอยนิ้วมือเลย แต่ถ้าเกิดว่าใครที่ยังกังวลอยู่เนี่ย ก็ใส่เคสได้ค่ะ เขาแถมเคสมาให้ในกล่องนะ มาต่อกันที่ดีไซน์ของรุ่นพี่ค่ะ Motorola Edge ยี่สิบ Pro รุ่นนี้เนี่ยหน้าจอเป็น หกจุดเจ็ด นิ้ว เป็น Max Vision แบบ Full เอช ดี Plus รองรับการแสดงภาพเป็น เอช ดี อาร์ เท็น Plus แถมยังเป็นหน้าจอ โอ แอล อี ดี ให้การแสดงภาพแบบมุมกว้างพิเศษ น้ำหนักตัวเครื่องเนี่ยแค่เพียง หนึ่งร้อยเก้าสิบ กรัม คือเพิ่มจากรุ่นน้องเจ้า Fusion แค่ ห้า กรัม เอาจริงเพิ่มมานิดเดียว เพิ่มแบบไม่รู้สึกเลย และแถมรุ่นนี้ค่ะ เขายังกันน้ำที่ ไอ พี ห้าสิบสอง อีกด้วย และที่ต้องว้าวค่ะ รุ่นนี้ให้ refresh rate มาถึง หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์ เล่นไปปัดปัดไถไถไปคือลื่นแบบลื่นมาก เล่นเกมก็คือลื่นแบบไม่มีสะดุดเลย รุ่นนี้เนี่ยก็จะมีไมค์ทั้งหมด สาม จุดค่ะ ก็จะมีด้านล่าง ด้านบนตรงนี้ แล้วก็ด้านหลังตรงบริเวณกล้องค่ะ แล้วก็ไหนๆก็พลิกมาด้านหลังแล้ว ด้านหลังเขาเนี่ยเป็นแบบผิวด้านค่ะก็ไม่ต้องห่วงเรื่องรอยนิ้วมือเหมือนกัน แต่ถ้าเกิดว่าใครยังกังวลอยู่เนี่ย เขาก็แถมเคสมาให้ในกล่องเหมือนกันนะ ถ้าให้สรุปเรื่องดีไซน์ของ สอง รุ่นนี้นะคะ ก็ถือว่ามีความคล้ายๆกันค่ะ ก็ต่างก็ตรงที่ว่า refresh rate ของเจ้ารุ่นน้องเนี่ยให้มาที่ เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ แต่รุ่นพี่ให้มามากถึง หนึ่ง ร้อยสี่สิบสี่ Hz ค่ะ แล้วก็รุ่นนี้เนี่ยให้ช่องเสียบสายหูฟังมา แต่ว่ารุ่นพี่เนี่ยไม่ได้ให้มาแล้ว รุ่นน้องเนี่ยให้ไมค์มาที่ สอง จุด แต่ว่ารุ่นพี่ให้ไมค์มา สาม จุด ถัดมาค่ะ ไปต่อกันที่เรื่องกล้องค่ะ ถ้าเจ้ารุ่นน้องนะ เจ้า Edge ยี่สิบ Fusion เนี่ย เรื่องกล้อง กล้องหลังให้มาที่ สาม ตัวค่ะ ความละเอียดของกล้องหลักอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปด ล้านพิกเซล Ultra Wide แปด ล้านพิกเซล และเลนส์ depth สอง ล้านพิกเซล ส่วนกล้องหน้าค่ะ ให้ความละเอียดมาที่ สามสิบสอง ล้านพิกเซลค่ะ ส่วนเจ้ารุ่นพี่ Motorola Edge ยี่สิบ Pro เรื่องกล้องนี้กล้องหลังให้มาที่ สาม เลนส์เหมือนกันค่ะ เลนส์บนสุดอันนี้เนี่ยก็จะเป็นเลนส์ telephoto ค่ะ ให้ความละเอียดมาที่ แปด ล้านพิกเซล อันนี้เนี่ยเราก็สามารถซูมภาพได้ถึง ห้า เท่า หรือว่ามี super zoom ค่ะ ที่ซูมได้แบบเยอะมากๆถึง ห้าสิบ เท่า ไม่สูญเสียความคมชัดเลย ถือว่ายังชัดแจ๋วค่ะ แล้วส่วนเลนส์ตรงกลาง อันนี้เป็นเลนส์หลักค่ะ ให้ความละเอียดมาถึง หนึ่งร้อยแปด ล้านพิกเซล เยอะมากๆ และเลนส์นี้แหละค่ะ ที่ทำให้เราสามารถถ่ายวิดีโอได้เป็น แปด เค ส่วนเลนส์สุดท้ายเลนส์ข้างล่างนี้ค่ะ เป็นเลนส์ Ultra Wide Ultra Wide นี้ให้ความละเอียดมาที่ สิบหก ล้านพิกเซล เราก็สามารถถ่ายภาพกว้างได้ถึง หนึ่งร้อยสิบเก้า องศาได้กว้างขึ้น สี่ เท่า รวมถึงยังมี Macro Vision ค่ะ ให้เราไปถ่ายภาพแบบใกล้ๆวัตถุ ถ่ายภาพใกล้ๆ ใกล้มากขึ้นได้ถึง ห้า เท่าเลย พลิกกลับมาที่กล้องหน้าค่ะ กล้องหน้าเนี่ยเขาให้ความละเอียดมาที่ สามสิบสอง ล้านพิกเซล ก็จะเป็นเลนส์กลมๆ อยู่ตรงกลางข้างบนตรงนี้เหมือนกันเลย แล้วก็จะบอก trick การเปิดกล้องง่ายๆของ Motorola ค่ะ แค่เพียงเราสะบัดเครื่องแบบนี้ เข้าโหมดกล้องเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเปิดกล้องหลังสะบัดอีกรอบหนึ่ง เปิดกล้องหน้า อ่าสะบัดแบบนี้ก็เป็นการเข้าโหมดกล้องแบบง่ายๆ แล้วกล้องเนี่ยเขาทำอะไรได้บ้าง อย่างถ่ายรูป portrait ก็ทำได้ โหมด night ถ่าย color picker ถ่ายสีเฉพาะจุดเหมือนกันเลยเหมือนรุ่นน้อง อันนี้ทำได้เหมือนกันพาโนรามาก็มีเซลฟี่กลุ่มก็ยังมีนะ ถ่ายแบบโปรสำหรับคนโปรโปรถ่ายรูปโปรมีเหมือนกัน light filter ก็มีแบบสแกนเอกสารก็ได้นะ ถ่ายภาพเคลื่อนไหว อันก็ทำได้ แล้วส่วนวิดีโอค่ะ ไม่ต้องห่วงเลย เพราะว่ารุ่นนี้เนี่ยเขาให้กันสั่นมาด้วย แล้วก็ยังมีแบบ cinemagraph ค่ะ ที่แบบว่าถ่ายวิดีโอเลือกได้ว่าให้อันนี้หยุดไว้นะ แล้วมีสิ่งบางสิ่งเนี่ยยังขยับอยู่ อันนี้ก็เป็นการถ่ายวิดีโอรูปแบบนึง และรุ่นนี้ให้ audio zoom มาด้วยค่ะ คือการที่แบบว่าเราซูมเสียงค่ะ ยิ่งซูมภาพเข้าไป ไปตรงไกลๆตรงนู้นเนี่ยเราก็จะได้ยินเสียงไกลๆตรงนั้นนะชัดขึ้น อันนี้จะมีแค่เฉพาะรุ่น Pro เท่านั้นนะ ถ้าให้สรุปนะสองรุ่นนี้เนี่ยเรื่องกล้องมี สาม เลนส์เหมือนกันค่ะ ความละเอียดกล้องหลัก หนึ่งร้อยแปด ล้านพิกเซลเหมือนกัน จะต่างก็ตรงที่ว่ากล้องนี้เนี่ยให้ Ultra Wide มาที่ แปด ล้านพิกเซล แล้วก็เป็นเลนส์ depth สอง ล้านพิกเซล แต่ว่ารุ่นนี้เนี่ยอีก สอง เลนส์จะเป็น telephoto แปด ล้านพิกเซล แล้วก็ Ultra Wide สิบหก ล้านพิกเซล กล้องใหญ่สามารถถ่ายวิดีโอได้ถึง แปด เค แล้วก็ยังรองรับ Audio Zoom ค่ะ คือการซูมเสียง ซึ่งรุ่นน้องเนี่ยทำไม่ได้นะ ดีไซน์แล้วกล้องแล้ว สเปคล่ะเป็นยังไง เจ้า Motorola Edge ยี่สิบ Fusion รุ่นนี้ค่ะ ให้ชิปเซ็ตเป็น MediaTek Dimensity แปดร้อย ยู ห้าจี Octa Core ความเร็วอยู่ที่ สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ แรม แปด กิกะไบต์ รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ เครื่องนี้ให้แบตเตอรี่มาที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์แถมเท่านั้นยังไม่พอค่ะ รุ่นนี้ให้ Turbo Charge มาที่ สามสิบ วัตต์ ชาร์จได้เร็วเต็มไว แถมยังใช้งานได้อึดๆแบบนี้เนี่ย เรียกได้ว่าใช้งานได้แบบสบายๆ ทั้งวันเพลินๆ แถมยังเกินวันไปเลยก็ว่าได้ ส่วนรุ่นพี่ค่ะ เจ้า Motorola Edge ยี่สิบ Pro รุ่นนี้เนี่ย สเปคของเขาก็สมกับการเป็นเรือธงจริงๆค่ะ ประสิทธิภาพเขาดีด้วยชิปเซ็ต Snapdragon แปดเจ็ดศูนย์ ความเร็วอยู่ที่ สามจุดสอง กิกะเฮิรตซ์ค่ะ แรมให้มาที่ สิบสอง กิกะไบต์ ให้เราได้สัมผัสถึงความไหลลื่น ความไว จะเล่นเกมเนี่ยก็เล่นได้นานๆ หรือว่าจะเปิดแอปพลิเคชันหลายๆแอปพร้อมกัน อันนี้ก็ยังทำได้ค่ะ รอม สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ รองรับ ห้าจี Bluetooth ห้าจุดหนึ่ง และแถมรุ่นนี้ค่ะยังรองรับ Wi-Fi หก ค่ะ ที่เรียกได้ว่าจะโหลดเกม stream เกมเล่นเกมเนี่ยก็ทำได้ดีเลยนะ ส่วนถ้าใครที่ทำงานนานเล่นเกมนานถ่ายรูปนานใช้แอปอะไรเยอะๆนานๆเนี่ยก็ไม่ต้องกลัวเลยค่ะ เพราะว่ารุ่นนี้ให้แบตเตอรี่มาถึง สี่พันห้าร้อย มิลลิแอมป์ใช้งานได้ยาวๆนานๆเลยค่ะ ที่สำคัญเขาให้ Turbo Power มา สามสิบ วัตต์เหมือนกัน เรียกว่าชาร์จเต็มไวมากๆ คือเราสามารถต่ออายุการใช้งานของแบตได้ถึง เก้า ชั่วโมง แค่เพียงการชาร์จแค่สิบ นาทีเท่านั้น ย้ำว่าแค่ สิบ นาทีเท่านั้นนะ ใช้งานได้นานมากๆ ก็ลองใช้มาแล้วด้วย และตัวนี้ค่ะเป็น Android สิบเอ็ด ปรับเสียงโดย Wave Max Audio Mobile ค่ะ ที่เราสามารถไปตั้งค่าเสียงที่หลังก็ได้นะ สรุปสเปคของ สอง รุ่นนี้นะคะ ถ้าเป็นเจ้ารุ่นน้องเนี่ย Motorola Edge ยี่สิบ Fusion จะให้แรมมาอยู่ที่ แปด กิกะไบต์ แต่ส่วนรุ่นพี่จะให้มาสูงกว่าค่ะ ให้มาที่ สิบสอง กิกะไบต์ ก็เรียกได้ว่ารุ่นพี่เนี่ยก็จะเล่นเกมได้นานกว่ารื่นกว่า หรือว่าการเปิดแอปพลิเคชันหลายๆแอปพร้อมกันเนี่ยรุ่นพี่เนี่ยก็ถือว่าทำได้ดีกว่าเครื่องไม่รวนเร็วนั่นเอง และส่วนรอมค่ะรุ่นน้องให้มาที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ รุ่นพี่ให้มาเยอะกว่าค่ะ สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ค่ะ สองรุ่นนี้รองรับ ห้าจี ทั้งคู่ แบตรุ่นน้องเนี่ยให้มาที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์รุ่นพี่ให้มา สี่พันห้าร้อย มิลลิแอมป์ต่างกันแค่ ห้าร้อย มิลลิแอมป์แต่กันว่าเนี่ยทั้งสองรุ่นก็ยังถือว่าใช้งานได้นานใช้แบตได้อึดเหมือนกันนั่นแหละค่ะส่วนเรื่องเล่นเกมค่ะ ไม่ต้องห่วงค่ะ รุ่นนี้ให้ชิปเซ็ตมาตัวแรงอยู่แล้วค่ะ ตามที่บอกไปตอนสเปคเลย ก็ทำให้การเล่นเกมของเราเนี่ยมีความไหลลื่นเครื่องแรงขึ้น แล้วก็เขายังมีโหมด Game Time ค่ะ ก็จะเป็นการเปิดไว้อย่างนี้ เราสามารถคลิกปุ่มข้างๆนี้ที่เวลาเราเล่นเกม ก็จะเป็นการตั้งค่าต่างๆ เวลาที่เราเล่นเกม อย่างการบล็อกการโทร บล็อกการแจ้งเตือน โหมดล็อก โหมดประสิทธิภาพ เล่นเกมให้มันแบบว่าประสิทธิภาพสูงๆ บันทึกวิดีโอก็ได้นะ อันนี้เหมาะกับพวกแบบว่าสาย cast เกมอะไรอย่างเงี้ย จะแค่แบบว่าแคปวิดีโอที่เราเล่นเกมอยู่อย่างเดียวก็ได้ หรือว่า เราสามารถบันทึกวิดีโอไปด้วย แล้วก็ถ่ายหน้าเราตอนเราเล่นเกมไปด้วยก็ได้เหมือนกัน มีอะไรอีก อันนี้ตั้งค่าเปิดหน้าต่างอีกหน้าต่างหนึ่งค่ะ อย่างการเปิด Facebook อย่างเงี้ย อันเนี้ยก็สามารถเปิดไปด้วย เล่นเกมไปด้วยได้ แอปที่รองรับเนี่ยก็จะมีพวก Facebook Twitter Line รองรับหมดเลย และยังไม่จบเท่านี้ค่ะ เจ้า Motorola Edge Series สอง รุ่นนี้เนี่ยมีอีกหนึ่งคุณสมบัติที่แบรนด์อื่นต้องไม่มีแน่ๆกับคุณสมบัติ Ready for ค่ะ เขาเป็นฟีเจอร์ที่จะมาช่วยเชื่อมสมาร์ทโฟนของเราเข้ากับอุปกรณ์เสริมอย่างพวกโทรทัศน์ พี ซี ให้เราสามารถดูในจอที่มีความขยายใหญ่ขึ้น นี่ค่ะ ปัดลงมา แล้วก็เปิดที่ Ready for ค่ะ ปึ้ง แค่นี้ค่ะ เขาก็จะมีโหมดต่างๆ มาให้เราเลือกเลย อย่างโหมดแรกค่ะ Entertainment Mode อันนี้เนี่ยเราก็สามารถเล่นเกมก็ได้ หรือว่าจะเปิดไฟล์เปิดวิดีโอของเราเนี่ยขึ้นบนจอที่ใหญ่ขึ้นเล่นเกมก็จะมีความแบบทึ่งๆ จอใหญ่สะใจมากๆ หรือว่าเราสามารถเอาไปวิดีโอคอลก็ได้นะ ก็คือเราจะได้ดูภาพที่มีความใหญ่ขึ้น กับหน้าจอโทรทัศน์หรือบนจอ พี ซี จอก็จะใหญ่ขึ้น แล้วเราก็วางถ่ายเป็นกล้องหลังแบบนี้ค่ะ เราสามารถวิดีโอคอลไปพร้อมๆกันได้หลายคนมากขึ้น หรือว่าความละเอียดจากกล้องหลังค่ะ คนที่เราคุยด้วยจะมีความรู้สึกว่าภาพมันชัดแจ๋วแบบว่าเหมือนตอนนี้เนี่ยเรากำลังคุยกันอยู่ในห้องเดียวกันเลยอย่างนั้นเลย และอีกโหมดหนึ่งค่ะ Desktop Mode อันนี้คือการต่อแล้วเอาไปใช้แล้วเปิดจอที่แบบว่าเหมือนเป็นจอบนเดสก์ท็อปจริงๆ เป็นจอ พี ซี จริงๆเลยขาดก็แต่แป้นพิมพ์เมาส์อย่างเงี้ย แต่เราก็สามารถเอาแป้นพิมพ์กับเมาส์เนี่ยมาต่อเพิ่มได้ด้วยนะ จะพิมพ์งานพิมพ์เอกสารตัดต่อวิดีโอทำอะไรก็แล้ว แต่ทำได้เหมือนกับทำอยู่บนคอมอยู่บนเดสก์ท็อปบน พี ซี เลย เหมือนมากๆ ดีมากๆแต่ก่อนที่เราจะเชื่อมต่อได้นั้นเนี่ย เราจะต้องทำการโหลดโปรแกรมก่อนนะ ก็คือโหลดโปรแกรม Ready for พี ซี ค่ะ แล้วก็ถึงจะ Connect กับ พี ซี ของเราได้ แค่นี้เนี่ยก็จะใช้งานได้แบบหน้าจอใหญ่ๆ คุ้มค่าคุ้มค่าเลย แต่ว่าขอบอกทริคเพิ่มอีกนิดนึงค่ะ อย่างที่กันบอกไปเมื่อตอนกลางๆเนี่ยที่กันบอกว่าการสะบัดเครื่องแบบนี้เป็นการเปิดกล้องสะบัดรอบแรกเปิดกล้องหลังสะบัดรอบที่สองเปิดกล้องหน้า และยังมีอีกค่ะ อย่างการสับเครื่องค่ะ เราจะสับแบบนี้ค่ะปุ๊บปุ๊บเปิดไฟฉาย นี่คือการสับเครื่องรอบแรกค่ะ สับอีกครั้งหนึ่งปิดไฟฉาย แล้วก็การเคาะที่ปุ่ม power สองครั้งติดๆกันค่ะ ก็จะขึ้นโปรแกรมทางลัดขึ้นมาก็จะเป็นแอปพลิเคชันต่างๆ ขึ้นมาให้เรา หรือว่าอีกอย่างหนึ่งค่ะ การแคปหน้าจอง่ายๆ ใช้แค่ สาม นิ้วของเราแตะไปที่หน้าจอแล้วกดแช่ไว้ ปึ้ง ไม่ต้องทำอะไรเลย ไม่ต้องเลื่อนขึ้นเลื่อนลงปัดซ้ายปัดขวากดไป แค่แตะไปตรงกลางหรือตรงไหนก็ได้บริเวณหน้าจอเราไม่ต้องขยับค่ะ สาม นิ้วเท่านั้นแคปให้เราเลยหรือว่าการพลิกเครื่องปิดเสียงริงโทน การขีดเส้นตรงกลางแบบนี้ค่ะ เพื่อเป็นการแบ่งหน้าจอ ก็แค่เราเนี่ยมีแอปพลิเคชันที่เปิดไว้อยู่แล้ว แล้วก็ขีดเส้นตรงกลางปาดแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็เลือกอีกแอปเพิ่มขึ้นมาได้เลย แล้วส่วนเคล็ดลับอื่นๆ หรือว่าการตั้งค่าอื่นๆเนี่ยเราสามารถไปเรียนรู้เพิ่มเติมได้ที่แอปอันนี้เลยค่ะ หน้าตาเป็นตัว M แบบนี้เขียนว่าแอป Moto ค่ะ กดเข้าไป เขาจะบอกพวกแบบว่าสิ่งที่ Motorola เครื่องนี้ทำได้ท่าทางสัมผัสการถ่ายภาพด่วนคำแนะนำเคล็ดลับเรียนรู้เพิ่มเติมกันได้ที่แอปพลิเคชันนี้ได้เลยค่ะ ส่วนเรื่องสีค่ะ เจ้ารุ่นน้อง Motorola Edge ยี่สิบ Fusion รุ่นนี้สีที่กันถืออยู่ เรียกว่า Electric Graphite ค่ะ ก็เป็นสีแบบเงาเงาด้านๆ แต่ก็จะมีความแบบว่าเหลือบๆนิดนึงนะ และส่วนสีนี้ค่ะ เจ้า Motorola Edge ยี่สิบ Pro ให้สี Midnight Sky ค่ะกันถืออยู่ ก็จะแบบมีความเป็นสีน้ำเงินน้ำเงิน เหลือบๆเงาเงาๆมีความหรูหราพรีเมียม เหมาะกับเป็น Motorola รุ่นเรือธงค่ะ แล้วมาดูราคากันค่ะ เจ้ารุ่นน้อง Motorola Edge ยี่สิบ Fusion ให้ราคามาที่ หนึ่งหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ส่วนรุ่นพี่ค่ะ เจ้า Motorola Edge ยี่สิบ Pro ให้ราคามาที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ก็ถือว่าทั้งสองรุ่นนี้โอเคเลยค่ะ สเปคเอ่ย กล้องเอ่ย แบตเอ่ย หน้าจอเอ่ย Ready for เอ่ย ถือว่าคุ้มมากๆจบกันไปแล้วค่ะกับสมาร์ทโฟนจากค่าย Motorola ทั้ง สอง รุ่น กับรุ่น Motorola Edge ยี่สิบ Pro และ Motorola Edge ยี่สิบ Fusion ให้เทียบนะกันว่าเจ้า Motorola Edge ยี่สิบ Fusion เนี่ยก็จะมีความเหมาะกับสำหรับคนที่อยากได้สมาร์ทโฟนราคาไม่แรงมาก แค่หมื่นเดียวเอง แต่ว่าสเปคดี วัสดุก็ดี ดีไซน์ก็สวย กล้องก็ชัด แบตก็อึด Ready for เอยใช้ทำงานเอยอันนี้ถือว่าคุ้มมากๆเลย แต่ว่าเจ้ารุ่น Pro รุ่นนี้กันว่าเหมาะสำหรับแฟนๆ Motorola เลยค่ะ ที่อยากได้สมาร์ทโฟนสักเครื่อง แต่มีความหรูหราพรีเมียม มีความเป็นรุ่นเรือธง อยากได้ความครบครบ ใช้งานกันได้แบบโปรโปรกล้องก็โปร แบตก็ยังอึด refresh rate ให้มาลื่นมากๆ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์ลื่นจริงๆ เล่นเกมคือเล่นเกมได้สนุกมาก ใช้ฟีดใส่โซเชียลก็คือแบบว่าเลิศรุ่นนี้ถือว่าคุ้มค่าค่ะ จะทำงานถ่ายรูปใช้งานนานๆ คุ้มเลยค่ะ ใครที่สนใจก็สามารถไปจับไปลองเล่นไปสั่งจองมาเป็นเจ้าของได้แล้วที่ร้าน BaNANA ทุกสาขาเลย หรือว่าใครอยากช็อปสบายๆ ออนไลน์ที่บ้านก็ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท บี เอ็น เอ็น ดอท ไอ เอ็น ดอท ที เอช แต่ก่อนจากกันไปค่ะเกิลฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้เกิลแล้วก็ทีมงาน BaNANA ของเราด้วยนะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย